แล้วคนไข้คนไหนเนี่ยที่ต้องกินยารักษาครับ อันดับแรกก่อนเลยก็คือว่าคนที่มีลักษณะแสดงของอาการเกาต์ครับ มีข้อปวดบวมแดงร้อน อันนี้ต้องกินยา ข้อที่สองคือมีลักษณะของเป็นนิ่วที่ไตแล้วครับที่เกิดจากกรดยูริก และข้อที่สามคือมีการแสดงของไตที่เสื่อมมาจากการที่มีกรดยูริกสูงครับ อันนี้ต้องได้รับการรับประทานยา เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งลดอาหารที่มีกรดพิวรีนสูง โดยเฉพาะเบียร์และก็เครื่องในสัตว์ครับ แต่ว่าถ้ามีอาหารจำเพาะที่เรากินไปแล้วเนี่ยกำเริบของเกาต์หรือข้ออักเสบเนี่ย อันนี้ก็ต้องลดอาหารอันนั้นด้วยครับ ข้อที่สองครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวาน เพราะว่าจะช่วยลดการสร้างกรดยูริก และก็ยังช่วยระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้เป็นเบาหวานได้อีกด้วยครับ ข้อที่สาม การดื่มน้ำปริมาณมากๆครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวันเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไต และก็ไม่เป็นโรคหัวใจเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ นอกจากนี้การดื่มกาแฟเนี่ยก็ปริมาณที่เหมาะสมครับ สองถึงสาม แก้วต่อวัน ก็จะช่วยทำการสลายของกรดพิวรีนให้ช้าลงครับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะเป็นกรดยูริก หรือว่าเกาต์น้อยลง ข้อที่สี่ครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกินเกณฑ์ นอกจากจะช่วยลดปริมาณการเกิดกรดยูริกในร่างกายแล้ว ยังช่วยเรื่องโรคอื่นได้อีกครับ เช่นเบาหวาน ไขมัน ความดันโลหิตสูง เรื่องปอดและก็หัวใจ ข้อที่ห้าคือถ้ามีอาการปวดข้อเนี่ยไม่เป็นไรหาย โดยเฉพาะอาการที่เป็นโรคเกาต์กำเริบเนี่ย ครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเป็นข้อเดียวครับ แต่ถ้าทิ้งไปนานๆแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดหลายข้อได้ทันที เพราะฉะนั้นถ้าใครมีการปวดข้อเนี่ยตามร่างกาย โดยเฉพาะมีอาการปวดบวมแดงร้อนเนี่ย อันนี้ให้พบแพทย์ก่อนครับ ทำการตรวจละเอียดดูซิว่ากรดยูริกเนี่ยสูงจริงหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นข้ออักเสบจากโรคอื่นก็ได้เช่นกันครับ และข้อที่หกครับ การตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าใครจำได้ครับ คนที่มีกรดยูริกสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเกาต์ทุกคนครับ เราพบได้แค่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้จะมีโอกาสเป็นเกาต์ แต่ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ครับ คือภาวะที่มีกรดยูริกสูงเนี่ยแล้วจะทำให้เกิดนิ่วที่ไตได้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดไตเสื่อมได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้บางทีเนี่ยเป็นภัยเงียบครับ เราต้องทำการตรวจสุขภาพก่อนดูซิว่าเราเนี่ยมีค่ากรดยูริกหรือว่าผลเลือดอย่างอื่นเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะได้ตรวจติดตามแล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดครับ